ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่หาดวาสุกรีหรือว่าหาดสายบุรีนะครับที่เรารู้จักกันที่เขาเรียกชื่อทั่วไปก็คือหาดสายบุรีนะครับแต่ชื่อเป็นทางการก็คือหาดวาสุกรีนะครับหลายๆท่านก็คงจะได้รู้จักกันนะครับในชื่อของหาดวาสุกรีเป็นใหญ่นะเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นหาดตรงนี้มีความสวยงามมากแล้วก็มีชายหาดที่ยาวนะครับแล้วก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำกันได้นะครับแต่ว่า ในช่วงนี้นะครับไม่ค่อยมีคนที่จะมามาเที่ยวนะครับไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่อาจจะเข้ามาในช่วงของเทศกาลนะครับแต่ว่าผมว่าคิดว่าช่วงนี้เหมาะสมสำหรับการมาเที่ยวเพราะว่า ช่วงนี้นะก็ไม่ใช่ช่วงของฤดูลมมรสุมที่มีฝนตกมามากนะครับก็ยังเป็นบรรยากาศที่มี ชายหาดนะครับแล้วก็มีน้ำทะเลที่สวยใสนะครับแล้วก็เป็นน้ำทะเลที่สามารถลงเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าชายหาดตรงนี้มีความสวยงามแค่ไหนแล้วก็น่าที่จะมาเที่ยวแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดู ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ อยู่บริเวณของชายหาดนะครับบอยอยู่ใกล้ๆนิดหนึ่งก็ได้เพราะไม่ไม่งั้นเสียงมันจะไม่ไม่ไม่ดังนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูตรงคลื่นดีกว่าเดี๋ยวจะให้ให้ดูทางคลื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับเวลาพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เราก็จะเห็นคลื่นที่อยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวอาจต้องแพนไปดูทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นเรือประมงของชาวประมงนะครับที่ออกหาปลาเขาก็จะมาจอดไว้นะครับจอดไว้แล้วก็มี เป็นชายหาดนะครับแล้วก็ มี ต้น มะพร้าวนะครับที่เป็น บ้านของชาวบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเห็นบรรยากาศของ คลื่นทะเลนะครับคลื่นทะเลวันนี้เอาทะเลสวยๆมาให้ดูกันอีกแล้วที่หาดวาสุกรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากกล้องแพนมาตามผมนะครับก็จะเห็นนะครับบรรยากาศของ นี่เลยครับ เนี่ยทะเลนะใครลงลงเล่นน้ำใครที่เคยไปเที่ยวทะเลแล้วนะครับ ไปไปที่อื่นนะครับคนจอแจเต็มไปหมดเลยไม่มีที่จะ ลงเล่นไม่ไม่มีมุมที่จะถ่ายนะครับ แต่มาที่นี่นะครับเราจะเป็น <laughs> คนคนเดียวนะครับที่อยู่ใน ชายหาดแห่งนี้นะครับเราสามารถที่จะ ถ่ายรูปในอิริยาบถไหนก็ได้จะสามารถกระโดดโลดเต้นทำอะไรก็ได้ลงเล่นน้ำได้ตามสบายครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากจะมาเที่ยวทะเลที่บรรยากาศ มีแค่เราหรือว่ามีคนน้อยๆนะครับก็แนะนำที่หาดวาสุกรีแห่งนี้นะครับที่หาดสายบุรีแห่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งทางนี้นะครับก็ จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่มีความ สวยงามนะครับเดี๋ยวให้กล้องดูทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์อยู่ฝั่งนี้นะ เอาปล่อยอยู่ตรงนั้นแหละอ่าตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเมื่อกี้ให้ไปดูฝั่งทางโน้นแล้วนะครับทีนี้มาดูฝั่งทางนี้นะครับตรงนี้เป็นเป็นมุมที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าพอหันไปมันจะเป็นโค้งทะเลอ่ามันจะเป็นโค้งพอดีจะเห็นตรงทิวทิวมะพร้าวทางนู้นนะครับแล้วก็เป็นชายหาดที่เป็นโค้งตรงนั้นสวยงามนะครับเวลาใครจะมาถ่ายภาพตรงนี้นะครับเก็บภาพบรรยากาศที่เป็นคลื่นทะเลตรงนี้นะครับแล้วก็ชายหาดที่มีความบริสุทธิ์แล้วก็ชายหาดยาวๆแบบนี้มาเที่ยวแล้วก็มาเล่นกันบรรยากาศมาปิกนิกซื้อของมากินนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่สายบุรีที่หาดสายบุรีหรือว่าหาดวาสุกรีแห่งนี้ก็เรียนเชิญกันมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะลาท่านผู้ชม ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตามให้กำลังใจอยู่ทางช่อง Facebook หรือว่าช่อง TikTok หรือว่าทาง ไลน์หรือว่าช่องทางอื่นๆด้วยนะครับก็ฝากด้วยครับ ก็จะลาท่านผู้ชมไปด้วยบรรยากาศสวยๆของชายหาดวาสุกรีแห่งนี้เดี๋ยวให้น้องบอยนะครับซึ่งเป็นช่างภาพของเราได้แพน กล้องนะครับไปให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ